สวัสดีนะครับทุกๆคนขณะนี้ทุกคนก็จะได้รับชมโค้ชแบงค์สอนออกกำลังกายสไตล์บ้านๆนะครับใครเข้ามารับชมช่อง YouTube แล้ว กดไลค์แล้วก็กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องจะได้มีกำลังใจมาลงคลิปใหม่ๆให้ดูนะครับวันนี้โปรแกรมของผมก็คือการเล่น แรปนั่นเองนะครับแล้วก็เพื่อให้ปีกกว้างนั่นเองท่าอะไรก็คือท่า แลพพลูดาว ท่า แลพพลูดาว เป็นยังไงก็หมายถึงว่า เราจะดึงรอกลงมา ก็คือการดึงน้ำหนักนั่นแหละ จังหวะนั้นให้เรานั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรงหลังไม่แอนเกินไปนะครับแล้วก็ ไม่งั้นมันจะทำให้ศอกเลยลำตัวนะครับศอกเลยลำตัวมันก็จะไปโดนสะบักหลังนะไม่โดนปีก นะครับแล้วเราก็ล็อกหน้าท้องไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่าเล่นยังไง อันนี้คือรอกนะครับผมทำเองนะครับท่า แลพพลูดาว จังหวะเตรียมหายใจเข้านะครับจังหวะดึงให้เรารู้ว่าเรากำลังใช้ศอกและหลังดึงนะครับ แล้วให้เราใช้มือเกี่ยวบาร์เอานะไม่งั้นมันจะทำให้โฟอาร์มทำงานหนักนะครับใช้แรงนิ้วนางดึงลงมานะครับดูนะ บีบไว้ ล็อกหน้าท้องแล้วก็บีบไว้ต้านไว้ประมาณ5 วิยืดให้สุดเลยนะครับ ยืดให้สุด20-30 ครั้ง ประมาณ5 วิ ต้านประมาณ5 วิครับจะโดนแรปมากยืดให้สุดไปเลยครับ แล้วหลังไม่ห่อนะยืดให้สุดเห็นไหมโดนแรปเต็มๆโอเค โอเค หายใจออกทางปากนะ ยืดให้สุด พักก็ไม่เกิน1 นาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับท่าแลพพลูดาว